ขั้นตอนและราคาการย้ายแอร์ เหตุผลในการย้ายแอร์ของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปค่ะ เช่น เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วพบว่ามีประสิทธิภาพการทำงานที่ไม่ดีเท่าที่ควร จึงต้องการที่จะย้ายตำแหน่งใหม่เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้ดีขึ้น และให้การทำงานของแอร์สะดวกและดียิ่งขึ้น หรือเมื่อต้องเผชิญกับปัญหาน้ำท่วม บางบ้านอยู่ในพื้นที่ที่ต่ำไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงเหตุการณ์น้ำท่วมได้เลย ดังนั้นทางที่ดีที่สุดคือต้องทำการรื้อถอนออก หรือถอดและย้ายออกไปที่อื่นก่อน เมื่อแอร์โดนน้ำท่วมแล้วอาจจะไม่สามารถกลับมาใช้งานได้ และอาจจะเป็นอันตรายต่อคนในบ้านด้วยค่ะ และอีกเหตุผลที่พบมากที่สุดคือต้องย้ายบ้านค่ะ ถ้าเราติดแอร์เรียบร้อยแล้วผ่านไปไม่กี่ปี ต้องย้ายบ้านไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม ทุกคนก็อยากที่จะขนของของตัวเองออกไปให้หมด บางบ้านที่เพิ่งซื้อแอร์มาใหม่ ก็ต้องอยากจะย้ายแอร์ไปที่บ้านใหม่ด้วย ซึ่งก็สามารถทำได้ดังนี้ค่ะ ขั้นตอนการย้ายแอร์ ขั้นตอนที่ 1 เก็บน้ำยาแอร์ เพราะช่างจะไม่ปล่อยน้ำยาแอร์ทิ้งโดยเด็ดขาด จะมีวิธีการเก็บน้ำยาแอร์ไปไว้ที่คอมเพรสเซอร์ของแอร์ โดยคอมเพรสเซอร์ของแอร์จะอยู่รวมกับคอนเดนเซอร์ที่อยู่นอกตัวบ้าน ถ้าเราแกะกล่องคอนเดนเซอร์จะเจอคอมเพรสเซอร์อยู่ในนั้น วิธีการเก็บคือ เราจะทำการเปิดแอร์และปิดวาล์วท่ออัดแรงดันก่อน เพื่อให้ท่อดูดน้ำยาดูดน้ำยาแอร์เข้าสู่คอมเพรสเซอร์ วิธีดูว่าน้ำยาเข้าสู่คอมเพรสเซอร์หรือยัง ช่างจะมีเกจวัดความดันที่ต่อกับท่อดูดน้ำยาอีกที โดยเข็มเกจวัดจะต้องอยู่ที่เลข0 เมื่อน้ำยาแอร์เข้าไปเก็บอยู่ในคอมเพรสเซอร์จนหมดแล้ว ช่างก็จะทำการปิดวาล์วท่อดูดน้ำยาแอร์ จากนั้นก็จะทำการปิดแอร์ ถือว่าจบขั้นตอนการเก็บน้ำยาแอร์เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ถอดท่อเดินน้ำยาแอร์ ขั้นตอนนี้คือการถอดท่อน้ำยาแอร์ 2 จุด คือหลังเครื่องปรับอากาศภายในห้องทั้ง 2 ท่อ และอีกจุดคือท่อน้ำยาแอร์ที่ต่อเข้ากับคอนเดนเซอร์ภายในอาคารทั้ง 2 ท่อ วิธีการใช้คีมบีบท่อน้ำยาแอร์ให้แบนแล้วหัก เพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่นเข้า และไม่ให้แฟร์นัทหายด้วย ทำทั้ง 2 จุด ขั้นตอนที่ 3 ถอดสายไฟ เราจะถอดด้วยกัน 3 จุด คือ จุดที่ต่อกับสายเมนหลัก จุดที่ต่อกับ Evaporator และ Condenser อย่าลืมเอาเบรกเกอร์ลงก่อนนะคะ เมื่อทำการถอดสายทุกอย่างแล้ว ก็จะสามารถเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ทุกอย่างเพื่อนำไปติดตั้งใหม่ได้แล้ว ราคาการย้ายแอร์ในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาท แต่ต้องคุยรายละเอียดกับช่างก่อนว่า มีขาแขวนเพิ่มไหม มีการเดินทางไกลไหม และมีการเพิ่มท่อแอร์หรือว่ารางครอบแอร์หรือไม่ บางครั้งราคาในการย้ายแอร์อาจจะมากกว่าราคาการติดตั้งแอร์ใหม่ เพราะว่าช่างจะต้องมีการบล็อกน้ำยา หรือท่อ ถอดแอร์และล้างแอร์ก่อนที่จะไปติดตั้งที่ใหม่ แอร์จะล้างจะซ่อมจะติด ขอให้เราอย่าคำนึงถึงราคาเพียงอย่างเดียว แต่เราต้องคำนึงถึงคุณภาพงานและการรับประกันงานด้วยค่ะ เพราะถ้าเราทำเองหรือว่าใช้ช่างที่ไม่มีความชำนาญงาน อาจเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายก็ได้ค่ะ การย้ายแอร์ต้องอาศัยช่างที่มีความชำนาญ เพราะต้องถอดแอร์ตามเทคนิคและวิธีการ การถอดแอร์เพื่อเก็บไปพร้อมติดตั้งบางทีต้องทำความสะอาดด้วย ค่าบริการติดตั้งแอร์ใหม่ ค่าสายไฟ เบรกเกอร์ ค่าสายครอบท่อ ขาแขวน ซึ่งการย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง ระยะทางไปกลับจะต้องมีค่าขนย้าย รวมค่าเดินทางทำให้การย้ายแอร์มีราคา 2,000 ถึง 3,000 บาท ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดที่ปุ่มกระดิ่งเล็กๆตรงนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก DIY ง่ายนิดเดียววันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย